สวัสดีครับพี่ตุ๊ปลานะครับหรือว่าพี่วัชรพงศ์ครับ หลังจากที่เคสก่อนเราเคยทำการทดลองตัว G Soil ไปกับดินไปแล้วนะฮะวันนี้ ถือโอกาสมาตอกย้ำให้พวกเรา และเก็บผลลัพธ์ของการใช้ตัว G1 ไปทดสอบกับดินนะครับว่าหลังจากที่เราใช้ไปกับดินแล้วดินของเราที่เราบอกว่ามันมีการปรับ pH ให้เป็นกลางได้นั้น สามารถทำจริงได้หรือเปล่าวันนี้พี่ตุ๊ปลาจะทำการทดลองตัว G1 นี้ให้พวกเราได้ดูด้วยกันนะครับว่า หลังจากใช้ก่อนใช้เป็นอย่างไรเรามาดูกันครับ วันนี้นะครับ ไปวัดค่าดินก่อนที่เราจะเอาตัว อาหารพืชเกรทโกรท G1 G2 มา ใช้ สิ่งที่เราอยากทราบว่า มันมีการปรับค่า pH เป็นกลางได้นั้นจริงหรือเปล่า เราจะใช้มิเตอร์นี้เป็นตัววัดครับ ตอนนี้นะครับ ผลการวัดค่า ดินเป็นกรดเยอะมากนะฮะดู ประมาณ 2 นะฮะ ซึ่งอยู่ในช่วงสีแดงๆ เพราะฉะนั้นค่าที่เป็นกลางและดีที่สุดคือจะอยู่ระหว่าง 6 กับ 7 นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะทำการเทสโดยการใช้ตัว G1 ละลายน้ำแล้วเทลงไปนะครับ ก่อนที่เราจะไปเทตัว G1 เราจะมาดูวิธีการ ของตัว G1 ก่อนว่า สาหร่ายฮิวมิกเกรทโกดของ GTP มันดีแล้วดีอย่างไรเรามาดูกันครับ เอาละครับหลังจากนี้ผมจะทำการทดลอง ตัวอาหารพืชเกรทโกด G1 ละลายน้ำดูนะครับว่า สินค้าสาหร่ายฮิวมิกของ บริษัท GTP มีความแตกต่างกับสาหร่ายฮิวมิกของเจ้าอื่นอย่างไร ต้องพูดเลยนะครับว่า ในส่วนของสาหร่ายฮิวมิกมีหลายๆเจ้าในการทำตลาดค่อนข้างเยอะนะครับทำไม สาหร่ายฮิวมิกของบริษัท GTP ถึงมีข้อเด่นและจุดเด่นและถือว่าเป็น complex ทำไมถึงว่ามันดีแล้วดียังไงของเราเป็นระบบ spray dry ซึ่งเป็นแบบเกล็ดนะครับเป็น พูดง่ายๆว่าเป็นแม่ปุ๋ยเลยนะครับเป็นเกล็ดปุ๋ยนะครับแต่ สาหร่ายฮิวมิกของเจ้าอื่นๆจะเป็นลักษณะเป็นผงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเป็นผง เวลาที่เราเอาไปใช้กับพืชข้อเสียคือถ้าเป็นผงมันจะมีการตกตะกอนนะฮะ พอตกตะกอนปุ๊บเราไปใช้กับระบบน้ำหยดมันจะทำให้ ท่อหรือหัวฉีดมันอุดตันนะครับวันนี้เลยทำการทดลองตัว G1 G2 ให้เห็นว่า ถ้าเป็นสาหร่ายฮิวมิคคอมเพล็กซ์ของบริษัท GTP แล้วเนี่ยมันเป็นอย่างไรมันละลายยังไงเรามาดูกันครับ ผมจะทำการเอาน้ำเทลงไปในแก้วนะครับแล้วก็ ผมจะตัก G1 มาทดลองกับน้ำ นะขออนุญาตครับเอาล้างแก้วก่อนนะ นะครับ G1 ของเรามีลักษณะเป็นเกล็ดนะครับเป็นสเปรย์ไดระบบ คล้ายๆเหมือนผงชูรสนะฮะ ผมจะใช้แค่ช้อนนิดเดียวประมาณนี้ก็พอนะครับ ลองดูว่า หลังจากที่ผมมีการเอาผมเทลงไปในแก้วแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับ มันจะแตกตัวเร็วมากนะฮะมันจะ ละลายเร็วมากแล้วก็ไม่เป็นตะกอนด้วยนะครับ นี่คือข้อดีของตัว อาหารพืชเกรทโกรท G1 G2 G3 ของเรานะฮะ ตอนนี้ ดูดิ ละลายเร็วมาก แล้วก็ไม่เป็นตะกอนด้วยนะครับ วิธีการที่ผมจะทดลองให้พวกเราได้เห็นก็คือว่า ในขวด ในแก้วใบนี้ที่ผมเอาตัว G1 ผสมลงไปในน้ำเนี่ยน้ำตัวนี้ เวลาเราเอาไป รองพื้น หรือ เราเอาไป ใช้กับระบบน้ำหยดแล้วเนี่ย สิ่งที่เราได้เปรียบกว่าสาหร่ายฮิวมิกเจ้าอื่นๆก็คือของเราเป็นระบบสเปรย์ได เป็นแบบเกรด ไม่ตกตะกอน เวลาเราไปใช้กับพืชทางน้ำหยดเนี่ยมันไม่อุดตันท่อหรือหัวฉีดนะครับนี่คือข้อเด่นและจุดเด่นของ อาหารพืชเกรทโกรทของบริษัท GTP นะครับ หลังจากนี้ผม จะทำการทดลองโดยการเอาแก้วน้ำที่ผมผสมตัวเกรทโกรท G1 ไป ปรับค่า pH ในดินว่าสามารถปรับได้ไหมนะครับ ดูกันตอนต่อไปครับ นะครับนี่คือมุมเดิมที่เมื่อสักครู่ที่เรา ได้เอาตัว pH meter ไปวัดนะครับตอนนี้ค่าดินอยู่ที่2นะครับหลังจากนั้นผมจะเอา น้ำของ เกรทโกรท G1 มาเทในดิน ลักษณะ เชิงเปรียบเทียบก็คือกรณีสมมุติว่าถ้าเราใช้ G1 ไปนานๆแล้วเนี่ยค่าดินของเราจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูกันครับ ผมจะทำการเทลงไปในดิน นะครับเอาง่ายๆถ้าจะเห็นผลนะผมจะ เทตรง ที่เรา ได้ใช้เมื่อสักครู่นะฮะที่เราได้เอาตัว เข็มแทงลงไป เห็นไหมครับ ความต่างของมันคือ มันสามารถที่จะทำให้ มีการปรับค่า pH ในดินได้อย่างชัดเจนเห็นไหมฮะ ตอนนี้มันลงแล้วเห็นไหมฮะ จากเมื่อสักครู่นี้ค่าอยู่ที่ 2 ตอนนี้ค่ามีการปรับขึ้นเรื่อยๆมาเป็น 5 นะครับอันนี้คือกำลังจะบ่งบอกและ ทำให้เราได้เข้าใจมากขึ้นว่าในส่วนของตัว อาหารพืชเกรทโกรท G1 G2 เนี่ย มันมี ธาตุอาหารไม่พอนะครับ มันสามารถปรับค่า pH ในดินได้ ดินที่ไม่ดี ปลูกพืชย่อมไม่ดีนะครับ แต่ถ้าเรามีการใช้ตัวเกรทโกรทนี้ไปนานๆ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นอย่างที่เราได้เห็นในวิดีโอนี้นะครับ อาจจะนานไปนิดนึงนะฮะ ตอนนี้เริ่มปรับมาเรื่อยๆแล้วครับ จากเมื่อกี้2อง2ดีกรีอยู่ที่2นะฮะขีด2ตอนนี้ปรับมาเรื่อยๆมาที่ 6 แล้วมาที่ 7 นะฮะ ไม่อยากจะเชื่อเลยครับว่าตัวนี้สามารถที่จะทำให้เรา ปรับค่า pH ในดินได้อย่างชัดเจนในครั้งแรกนะครับ นี่คือความแตกต่างที่จะบอกเพื่อนๆสมาชิกว่า ทำไมเราถึงต้องใช้เกรทโกรท ทำไมเราถึงต้องใช้ตัวนี้ในเรื่องของการปรับสภาพดินทำไมเราต้องใช้ตัวเกรทโกรท G1 ในเรื่องของการเร่งผลผลิต ถ้าดินดีพืชกินอาหารได้ดี พืชก็จะเจริญเติบโตครับ ตอนนี้ผ่านไปยังไม่ถึง 1 นาทีครับ pH ในดินกลับมาเป็นปกติอยู่ที่ระหว่าง 6-7 แล้วนะฮะ นี่คือความแตกต่างที่เรา ได้ถ่ายทำกันเอาไว้ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าครับ